จากการที่ ชี้แนะแนวทางในการเขียนไป รู้สึกว่า ญาติโยม ได้ช่องทางในการเขียนเข้ามา เริ่มมีการเขียนเข้ามาเยอะขึ้น เกี่ยวกับการใช้คำแทนคำว่าขอจงมาดลบันดาล พอได้แนวทาง ก็ จะเพิ่มเติมแนวทางให้อีก ใครกลัวจำไม่ได้ก็เอาปากกามาจดนะ ปากกาอยู่ตรงนั้นกับกระดาษ แนวทางในการที่จะเขียนมาแทนคำว่าขอจงมาดลบันดาลนี่นะ ทำไมเราจึงไปสนใจในคำว่าขอจงมาดลบันดาล เพราะว่า คำนี้มันสื่อความหมายถึงการ วิงวอนไหว้วอนร้องขอ และก็ถ้าวิเคราะห์ดีๆแล้วมันก็ขัด ต่อหลัก คำสอนในทางพระพุทธศาสนาดังที่กล่าวเมื่อวานว่า พระพุทธเจ้าเป็น กรรมวาทีเป็นวิริยะวาที เป็นผู้ พูด ในการกระทำและก็ลงมือทำ พูดในการประกอบความเพียร แล้วก็ลงมือทำลงมือประกอบความเพียร แต่ที่นี้มันยากว่าจะหาคำใด ไม่ใช่ง่ายนะยากเข้าใจอยู่ว่ามันยากแต่ว่า ก็ต้องทำนะต้องทำยากก็ต้องทำ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญ คุณยายหลายท่านก็รอลุ้น <laughs> รอลุ้นเอา รอลุ้นเอา คำที่ไม่เข้าในหลักพุทธศาสนาสามคำ สามลัทธินะ อย่าส่งมา ที่สื่อความหมายสามอย่างนี้อย่าส่งมา หนึ่ง สื่อความหมายถึงเรื่องกรรมเก่า กรรมเก่า เอาแต่มันสิเกิดขึ้น แล้วแต่วาสนา ไม่ทำอะไร มัวแต่รอกรรมเก่า อันนี้ คำใดมันสื่อความหมายไปถึงลัทธิกรรมเก่า ลัทธิ ปุพเพกตวาทปุพเพกตวาทะนี่เป็นลัทธิที่ นอกศาสนา เรื่องการ ขอโชควาสนาต่างๆอันนี้ลัทธิกรรมเก่า ไม่ทำอะไรรอแต่กรรม รอแต่รับภาคผลของการกระทำรอแต่กรรมเก่า อันนี้คือไม่เข้าหลักนะไม่เข้าหลัก อันที่สองก็คือว่า ลัทธิที่สองคือลัทธิ อิศวรนิรมิตวาทะ เกี่ยวกับ ฟ้าลิขิตเกี่ยวกับพรหมลิขิต พรหมาลิขิตให้ เทพเจ้าเป็นใหญ่ อันนี้ก็ อย่าเขียนมา ไม่เข้าหลักถ้าเขียนมาแบบว่าต้องรอให้เทพเจ้ามาดลบันดาลให้ อันนี้ตรงเลยตัวดลบันดาลนี่ตรงกับ อิศวรนิรมิต คือเทพเจ้าดลบันดาล และก็ตรงกับศาสนาคริสต์ ที่บอกว่าดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ มาดลบันดาลให้ อาเมน เป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้าอาเมนแปลว่าเป็นไปตามประสงค์ เป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้าเถิด อันนี้ไม่เข้าหลักนะหนึ่งก็คือกรรมเก่า คำที่เชื่อมไปสู่กรรมเก่า อันที่สองก็คือคำที่เป็นไปเพื่อ ให้ เทพเจ้า ให้พรหมมาบันดาลให้ ตรงเลยตัวนี้ดลบันดาลข้อที่สองตรงเลยอันที่สามก็คือว่า อเหตุกะวาทะ คำใดที่เป็นไปที่ไม่ประกอบด้วยเหตุผล ด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ อันนี้ก็ไม่เข้าหลักในทางพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นคำสามคำนี้ให้หลีกเลี่ยงเลย หนึ่ง ที่สื่อความหมายไปสู่กรรมเก่าอันที่สองไปสู่การเทพเจ้า บันดาลให้อันที่สามคือ ไม่ประกอบด้วยเหตุผล อย่างนี้ ไม่ควรเขียนมา ยากนะไม่ใช่ไม่ยากรู้อยู่ว่ามันยากแต่ว่าต้องทำมันเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนาของเราด้วยแล้วญาติโยมก็มีส่วนร่วมด้วย เราจะเกิดความภาคภูมิใจว่า เราช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนามีคำอะไรมันแปลกปลอมเข้ามาเยอะแยะนะ เดี๋ยวนี้มันเยอะแยะไปหมดเลยมันสอดแทรกเข้ามาเราไม่รู้ตัว เราก็ใช้กันไป เพราะนั้นถ้าเราพิจารณาดีๆว่า คำเหล่านี้มันเข้าหลักสามอย่างนี้แล้วนี่แสดงว่าไม่ใช่แล้วจะต้องพยายามเอามันออกไป ทีนี้มันผิดอะไรมากมายไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมาย มันก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายอะไรดอกมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย แต่ถ้า ไปนานๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่จะทำร้ายศาสนาได้ ทีนี้คำใดที่จะเข้าหลัก5ประการนะนี่สำคัญเลย เข้าแค่ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ ไม่เข้า3ทีนี้เข้า5นะ ใครเขียนมาเข้าหลัก5ประการนี้รับพิจารณาเป็นพิเศษเลย ตอนนี้ก็อย่างที่บอกแล้วว่า มีเข้าหลักมาแล้วบ้าง5ประการอ้าวจำง่ายๆเลยเอานิ้วขึ้นมา ไม่ประมาท เขียนคำใดที่มันเชื่อมโยงถึงความไม่ประมาท ไม่ประมาท เขียนเข้ามาเลย อย่างเช่นว่าคุณท่านผู้มีคุณ ให้ข้าพเจ้าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอันนี้ต้องไปแต่งเอานะให้สำนวนมันได้ อาจจะไม่ใช้คำว่าไม่ประมาทก็ได้ คำใดที่มันสื่อความหมายถึงความไม่ประมาทนะเดี๋ยวไล่ก่อนไม่ประมาท ภาคเพียร พึ่งตนมีเหตุผล ฝึกฝนพัฒนานะเอาฝึกฝนก็ได้ฝึกฝนพัฒนาอันเดียวกันแต่ว่าพัฒนาก็ดีขึ้นไปทวนอีกครั้งนะครับ ไม่ประมาท ภาคเพียร พึ่งตนมีเหตุผล ฝึกฝนพัฒนา แถมให้พัฒนาแต่ฝึกฝนพัฒนาเดียวกันนั่นแหละ ถ้าผู้ใดเขียนเข้า5หลักนี้รับพิจารณาเลยเป็นพิเศษ ได้หลัก <laughs> ได้หลักแล้วนะ อันที่ไม่ใช่3ทีนี้เราได้กำไรเลยว่ามันเข้าหลัก5อย่างนนเข้าข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ไม่ใช่เข้าทั้งหมดนะใครเขียนเข้าทั้งหมดได้นี่น่าจะโอ้ยกไปเลย เป็นพิเศษเลย เป็นพิเศษเลย เขียนมาเถอะใครเขียนมามากน่าจะเป็นรางวัลชมเชยนั่นแหละแม้ไม่เข้าเกณฑ์ก็ตาม <laughs> อาจจะได้รางวัลชมเชยก็ได้มีความเพียรมากนะมีความเพียรมากเขียนมาบ่อยมากๆเลยนี่คนนี้น่าจะได้รางวัลชมเชยนะแม้เขียนไม่เข้าหลักก็ตามเขียนมา ก็ได้แล้ว วันนี้ การตอบปัญหาก็จะตอบแบบเมดเล่ จะตอบปัญหาแบบเมดเล่3ข้อรวด เพราะกลัวญาติโยมรอนาน กลัวญาติโยมรอนานที่จริงรอก็ดีนะวันนี้ไปฟังข้อนี้พรุ่งนี้ไปฟังอีกข้อหนึ่ง <laughs> วันนี้ไปฟังอีกข้อหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมเข้ามา ทยอยเข้ามาแล้วก็เลยว่าวันนี้จะตอบปัญหาแบบเมดเล่นะโดยมีครูบาช่วยตอบนะ ญาติโยมก็จะได้ฟังการตอบปัญหาในลำดับต่อไป